มติว่าไปเที่ยวผู้ชายหลับแล้วไม่สนใจบอกว่ากลับบ้านดีๆนะ
ณตอนนั้นคือเวลาตี 5จริงๆแล้ววันตอนเช้าต้องไปทำงานเพราะว่า
เราไม่ห่วงเลยกลับบ้านได้ไหมเป็นยังไงบ้าง ใครจะฉุดกระชากหนูไปหรือเปล่า
ไม่เขาอ่ะจะถามหนูก่อนเลยว่าหนูจะกลับยังไง แล้วถ้าหนูไม่มีคนไปส่งหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไป เห็นไหม มันแปลว่า
แย่
หนูมีคนไปรับไปส่ง
มีคนบอกว่าคิดถึงลำไย ทำ challenge ไปเอาลำไยไปนอนบ้าน คิดหนักไม่อยากเก็บขี้ไง
ต้องเป็นวันเสาร์อ่ะ
แม่ เราแสดงละครเก่งเหมือนยายลีเลยนะ จริงๆ
จริง
เหมือนยายลีเลยแสดงละครเก่งมาก พี่พีหนักเท่าไหร่
ล่อมล่อม ฮะ
พี่พีหนักเท่าไหร่
ประมาณ60ครับ
58ได้เหรอ
59 60ประมาณนั้น
หนูควรหยุดกินปะ ฮะ หนูควรหยุดกินไหม คิดถึงมาดามจุ๋มอย่าลืมดูคลิปมาดามจุ๋มวันนี้ แบวแบว สรุปหนูช่วยปูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โดนนึ่งไปแล้ว
ใครเอามันไปนึ่ง
หนูไม่รู้หนูไม่อยากฟังเราด้วยแล้วพ่อชวนกินปูไหมหนูบอกว่าไม่กินบาปกรรมแล้วหนูก็เดิน
พ่อหนูไม่ปล่อยมันเลยพ่อหนูเอามันไปเข้าหม้อ
ใจหายมาก